สวัสดีจ้า เอฟซีที่น่ารักสุผู้สุคนนะจ้าเนาะ มื้อนี้ก็พบกับเฮาช่องแม่น้องเกรซ channel คือเก่าจ้า มื้อนี้นะแม่น้องเกรซได้ยินข่าวนะจ้า เมื่อวานนี้เนาะว่าเขาว่าเห็ดระโงกออกนะจ้าเนาะ น้องเกรซก็สิพาขึ้นมาจอบแล้วจ้าบัดนี้ มาภูใหม่จ้า มื้อนี้เฮามาป่าชุมชนภูบักเค็งนะจ้าเด้อ จ้า ไปลุ้นนำกันเลยจ้าเนาะ ว่าเฮาสิหมานบ่จ้ามื้อนี้ ขึ้นมาก็พ้อแล้วล่ะจ้า ได้เลย ไปเห็ดระโงกแน่ละจ้า สองสามดอกนะจ้า ก็สี่ห้าไข่ก็ได้นะจ้าเนาะ ไปจ้า ไปลุ้นกับแม่น้องเกรซเลยจ้า สวัสดีจ้า พบกับเฮาช่องแม่น้องเกรซ channel นะจ้า วันนี้แม่น้องเกรซก็พาขึ้นภูแต่เช้านะจ้าเนาะ เขาว่าเห็ดระโงกเกิดนะจ้า เกรซก็เลยสิมาเบิ่งนะจ้าเนาะ นี่จ้าพี่น้อง ผลงานที่เฮาตามหานะจ้าเนาะ จ้า ดอกงามๆเลยจ้า เขาว่าเห็ดระโงกเกิด แม่น้องเกรซละขึ้นมาเบิ่งนะจ้า จ้า โอ้ย สวยๆเลย แต้มแรกแหกมานะจ้าเนาะ เห็ดระโงกขาวจ้า นี่จ้า หมานๆเด้อ หมานๆเด้อจ้า จ้าพี่น้อง ได้เห็ดระโงกนะจ้า โอ้ย สามไข่แล้วจ้า บ่ผิดหวังเลยเนาะจ้า ที่แม่น้องเกรซคิดอยากมาเนาะจ้าเนาะ เห็ดระโงกเกิดอีหลีจ้า โอ้ เห็นอีกแล้วจ้า เห็ดระโงกนะจ้า นี่จ้า ได้แต่ไข่งามๆนะจ้ามื้อนี้ เห็ดระโงกขาวนะจ้าเนาะ นี่หมู่มันอยู่เทิงบ่จ้า เห็นบ่จ้า โอ้ย สวยๆเลยนะจ้า แม่น้องเกรซมาแล้วเนาะจ้ามื้อนี้ นี่จ้า ขึ้นมาก็เริ่มต้นก็ได้เห็ดระโงกเลยนะจ้า อีกแล้วจ้า พ้ออีกแล้วจ้า มีแต่ไข่นะจ้ามื้อนี้นะ นี่จ้า ไข่หนึ่ง นี่จ้า โอ้ย กำลังงามๆเลยนะจ้า ลุ้นกันต่อเลยจ้า พี่น้องเห็นอีกแล้วจ้า ไข่หนึ่งจ้า นี่จ้า อีกแล้วจ้า ไข่เห็ดระโงกนะจ้า จ้า ก็ออกแล้วจ้า ใหม่ๆเลยนี่ เสื้อขาวเต็มเลยจ้านี่ ไข่น้อยก็มีจ้า ปกไว้นะจ้าเนาะ มื้ออื่นเราสิมาเบิ่งใหม่เนาะ ปกไว้จ้า ปกไว้ จ้า ไปลุ้นนำกันจ้า ต่อเลยจ้า จ้า เห็ดน้ำหมากจ้าเนาะ หมากดอกบางจ้า เห็ดขาวแป้งนะจ้ะเนาะ ขาวแป้งสามดอกจ้า จ้า จ้า อัปเดตกะต่านะจ้าเนาะ กำลังสิมาแน่นะจ้า มันมา มันมานะจ้า มื้อนี้เต็มกะต่าเนาะ ลุ้นกันต่อเลยจ้า อีกสองดอกนะจ้า ขาวแป้งจ้า จ้า นี่จ้า ดอกจูมนะจ้า สองดอก ก็ดอกบานนะจ้า ขาวแป้งจ้า จ้า เห็ดระโงกเหลืองหน่อยนะจ้า ระโงกเหลือง จ้า จ้าพี่น้อง เห็ดระโงกขาวนะจ้าเนาะ โอ้ย นะจ้า งามๆ เลยจ้า จ้าพี่น้อง เห็ดเผิ้งเหลืองจ้า เนี่ยจ้า แม่น้องเกรซก็สิลองเอาเห็ดขี้เถ้าไปเบิ่งนะจ้ามื้อนี้ พี่น้อง เต็มจอเลยจ้า เห็ดเผิ้งแดงนะจ้าเนาะ เดี๋ยวเอามีดกันจ้า มีลูกน้อยอยู่เนาะจ้าเนาะ เราจะได้เอาลูกเพิ่นไว้ โอ้ย นี่นะจ้า นี่เฮาสิตัดเอาแต่แม่เพิ่นนะจ้า ลูกเพิ่นเอาไว้ งามๆ เลยจ้า ปิดไว้นะจ้าเนาะ ปิดลูกเพิ่นไว้ก่อน ต่อกันเลยจ้า ใกล้ๆ กันนี่จ้า เห็ดเผิ้งแดงคือเก่านะจ้าเนาะ จ้า ฝนก็ตกกันเนาะจ้า ฝนก็ลงเม็ดแล้ว ต่อกันเลยจ้า อีกดอกหนึ่ง ใกล้กันนี่จ้า มีสามดอกแล้วเนาะจ้าเนาะ นี่ โอ้ย นางสาวไทยละจ้า นี่นะนางงามเลยจ้า เห็ดกับเห็ดกอแดงจ้า อีกอันหนึ่งอยากเก็บนะ เห็ดอันนี้เห็ดกอแดงจ้า แม่น้องเกรซบ่ค่อยได้เก็บจักเทื่อ เห็ดซุมเนี่ย บ่ค่อยมีจ้า หากันอีกเลยนะจ้าเนาะ นี่จ้าพี่น้อง อุ้ย งามๆ เลยจ้า เก็บเลยจ้า เก็บเลย นี่จ้า โอ้ย สวยๆ เลยนะจ้า ทั้งใน เก็บต่อเลยจ้า เก็บต่อเลย อุ้ย แม่น้องเกรซก็ได้เคยได้เก็บอยู่นะจ้า เห็ดอันนี้นะ ถมไว้ ถมไว้ ให้เพิ่นเกิดอีก ถมไว้ ถมถุงเสื้อเพิ่นไว้ เลยจ้า สวยๆ เลยนะจ้า อุ้ย ถมไว้กัน ถมไว้กัน นี่เลยจ้า หมู่เดียวจ้านี่ ฝนก็เริ่มตกแล้วเนาะจ้า ปอกแป๊กปอกแป๊กแหละ จักแม่น้องเกรซสิได้ถ่ายทำได้ส่ำใดเนาะจ้าเนาะ ส่ำใดก็เอานะจ้า นี่จ้าพี่น้อง เห็ดผึ้งชาตินะจ้า เอ้ย ดอกงามๆ เลยจ้า จ้า ท่ามกลางสายฝนนะจ๊ะเนาะ ฝนกำลังตกเลยเด้อจ้านี่ตอนนี้ แม่น้องเกรซละเก็บฝน เก็บเห็ดตากฝนนะจ้า <laughs> จ้า ไปลุ้นกันต่อแล้วจ้า บางอันก็สิบ่ได้ถ่ายนะจ้าเนาะ คันฝนแฮงแม่ คันฝนแฮงแม่น้องเกรซก็อาจสิบ่ได้ถ่ายทำนะจ้า ลุ้นกันต่อแล้วจ้า จ้าพี่น้อง เห็ดน้ำหมากนะจ้า หมากดอกงามๆ เลยจ้า แม่น้องเกรซก็บ่ได้ถ่ายสู่ดอกเด้อจ้าเด้อ กับพ่อบ้านเพิ่นก็เก็บคนละกะต่านะจ้า แล้วก็มาท่อนใส่กันเนาะ อาจสิบ่ได้ถ่ายทำทุกดอกนะจ้าเนาะ จ้า เห็ดมันปูดอกใหญ่ๆ เลยจ้า พี่น้องนี่จ้า เห็ดไคจ้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกดอกจ้า แม่น้องเกรซละปิดกล้องแล้วนะจ้า ว่าสิบ่ได้ถ่ายทำแล้ว โอ้ย นี่เลยจ้า อยู่แปะทางเลยนะจ้าเนี่ย เนี่ย ถนนนะจ้า ถนนคนย่างนะจ้าเนี่ย แม่น้องเกรซโชคดีนะจ้า บ่มีไผเห็นนะจ้าเนาะ เก็บเลยจ้า นี่ อุ้ย หมู่บักใหญ่แล้วนะจ้า นี่ ใส่นี่เลยจ้า จ้า มาเอาดอกใหญ่เนาะบัดนี้ โอ้ย จ้า เห็ดไคหลังเขียวนะจ้า ดอกน้อยๆ เพิ่นก็หลายอยู่เด้อจ้าเนี่ย เห็นนะ ข้างในก็มีอีกจ้าเนี่ย โอ้ย นี่จ้าดอกหนึ่งจ้า นี่ เกรซก็สิเอาแล้วเนาะจ้า ดอกนี้ก็ได้ ว่าเฮาบ่ได้สู่มาจ้า ภูไกลจ้า อุ้ย หัวหลุดซ้ำ นี่จ้า ดอกหนึ่ง สองดอก ฝนก็ตกนะจ้า โอ้ย จ้า โอ้ย ฝนตกจ้า ฝนตก อันนะจ้า มื้อนี้แม่น้องเกรซก็สิมาสรุปเห็ด สรุปคลิปขึ้นหาเห็ดมื้อนี้นะจ้า นี่จ้า ผลงานของเฮาเช้านี้เนาะจ้าเนาะ ฝนก็ไล่จ้า ฝนไล่ก็เลยฟ้าวลงมาจ้า เปียกหมดเลย หมานอยู่นะจ้ามื้อนี้ เห็ดระโงกเหลืองจ้า เห็ดระโงกขาว เห็ดไคจ้า เห็ดเผิ้งแดง เห็ดกอ เห็ดเผิ้งแดงนี่จ้า แล้วก็เห็ดเผิ้งชาดก็ได้นะจ้า ได้หลายอย่างจ้ามื้อนี้ แล้วก็เห็ดรวมนะจ้าเนาะ เห็ดดิน เห็ดน้ำหมากจ้า เห็ดข้าวแป้ง ได้หลายอย่างจ้า เห็ดเผิ้งก็ได้หลายอย่างจ้ามื้อนี้ เห็ดระโงกกำลังออกเด้อจ้าเนี่ย ไข่มัน ได้ดอกตูมแน่ ยังบ่มีดอกบานจ้ะ เห็ดระโงกมีแต่กำลังจุ่มๆ จ้า กับไข่มันนะจ้ะเนาะ สำหรับการหาเห็ดมื้อนี้ก็หมานอยู่นะจ้า เต็มตาพอดีอะจ้า คันฝนบ่ไล่ก็สิได้หาต่ออยู่นะจ้าเนาะ ฝนตก แม่น้องเกรซละฟ้าวลงมาจ้ะ เปียกหมดเลย มาฮอดเฮือนเลยมาสรุปคลิปอยู่บ้านนะจ้าเนาะ นี่นะจ้า ผลงานของเฮามื้อนี้นะจ้าเนาะ เกรซไปแต่เช้าๆ พุ้นละจ้า ไปแต่ตี 5 นะจ้าเนาะ ไปฮอดแล้วฝนละตกจ้า ตอนออกจากเฮือนละฝนน่ะบ่ได้ตก ถ้าชื่นชอบคลิปนี้ก็ขอฝากด้วยนะจ้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กับช่องแม่น้องเกรซด้วยจ้า และที่สำคัญอย่าลืมนะจ้า กดกระดิ่งแจ้งเตือนนำเด้อจ้า เพื่อจะบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของช่องแม่น้องเกรซนะจ้าเนาะ สำหรับมื้อนี้แม่น้องเกรซก็ต้องขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนเด้อจ้า พ้อกันคลิปหน้านะจ้า สำหรับมื้อนี้สวัสดีจ้า